ธรรมะสวัสดีครับ
ธรรมะสวัสดีครับ พวกผมเป็นตัวแทนกลุ่ม IS สีชมพู ชั้นม.5/1 วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง ถังขยะจากขวดพลาสติก โดยมีสาเหตุมาจากขยะประเภทขวดพลาสติกภายในโรงเรียนของเรามีอยู่มาก เนื่องจากนักเรียนมีการซื้อน้ำดื่มทุกวัน ขยะประเภทนี้จึงมีอยู่มากภายในโรงเรียน พวกเราจึงมีวัตถุประสงค์ที่จะลดขยะประเภทนี้ลง โดยการ ทำถังขยะจากขวดพลาสติกครับ
ครับ สำหรับถังขยะจากขวดพลาสติกของเราทำ
เอา ครับ
ครับสำหรับถังขยะจากขวดพลาสติกของเรา ที่ทำขึ้นมีขนาด 60 คูณ 50 เซนติเมตรครับ และสูง 95 เซนติเมตรครับ และวัสดุที่เรานำมาใช้มีดังนี้ครับ 1. ขวดพลาสติก 2. ลวด 3. ไม้ยางพารา 4. ตะปู และ 5. ฟิวเจอร์บอร์ดครับ
ตัดเลยตัดตัดตัดจำ
ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ขั้นตอนแรกในการทำก็
เฮ้ยเดี๋ยวสำหรับวิธีการทำเนี่ย
สำหรับวิธีการทำนะครับ
สำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นแรก นำวัสดุไม้ที่จะนำมาทำเป็นโครงสร้างมาวัดและก็ตัด เพื่อจะทำเป็นโครงสร้างนะครับ 2. นำขวดพลาสติกมาเจาะส่วนบนและส่วนล่างเพื่อที่จะ ร้อยลวดและมัดเข้ากับโครงสร้างที่เราจะทำไว้ ขั้นแรกนะครับ
ประโยชน์ที่พวกเราคาดว่าจะได้รับนะครับ 1. ปริมาณขยะลดลง 2. บรรยากาศในโรงเรียนดีขึ้น 3. นักเรียนทิ้งขยะเป็นที่ครับ ท้ายที่สุดนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
ธรรมะสวัสดีครับขอบคุณครับ
ธรรมะสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เราโชว์วัสดุแล้วนะ